สวัสดีครับ วันนี้จะพามาชม สิงห์หล่อหลวงปู่นาม วัดน้อยชมพู่ อำเภอศรีประจัน จังหวัดสุพรรณบุรี องค์นี้เป็นสิงห์หล่อเนื้ออัปปาก้านะครับ ด้านล่างมีต่อ โค้ดคำว่านาม สิงห์หลวงปู่นาม ขนาดกว้าง 2.8 เซนติเมตร สูง 2.2 เซนติเมตร ท่านสร้างตามตำราหลวงพ่อมุ่ย แห่งวัดดอนไร่ เสกสิงห์ต้องมี ดีทางมหาอำนาจ ทำมาหากิน เลื่อนยศเลื่อนตำแหน่ง ทั้งเมตตาค้าขาย อีกทั้งแคล้วคลาดคงกระพันชาตรี เป็นมหาอุด หลวงปู่นาม ท่านได้ไปนอนพัก พูดคุยกับหลวงพ่อมุ่ยเสมอ หลวงปู่ท่านเรียนวิชามาหมดภูมิ ท่านทำสิงห์เพื่อไม่ให้วิชาสูญ ทำแค่รุ่นเดียวเท่านั้น ให้ลูกศิษย์ได้ใช้กัน เมื่อทำเสร็จก็นำเข้ากุฏิหลวงปู่ โดยเริ่มปลุกเสกตั้งแต่เดือนมีนา 2554 ทุกคืน ช่วงเวลาตีหนึ่งถึงเช้า ท่านจะนั่งปลุกเสก จนถึงพิธีใหญ่ วันเสาร์ห้า ได้นิมนต์เกจิแห่งยุค ร่วมปลุกเสกทั้งสี่ทิศ มีทั้งหลวงปู่นามเป็นประธานจุดเทียนชัย หลวงปู่น่วม วัดโพสีเจริญจังหวัดสุพรรณบุรี เจ้าตำรับปากัด สารพัดนึก หลวงปู่เล่ง วัดดงแขวน จังหวัดอุทัยธานี ทายาทพุทธาคมหลวงพ่อเคลือบ เทพเจ้าแห่งลุ่มน้ำสแกกัง หลวงพ่อชุบ วัดวังกระแจะ จังหวัดกาญจนบุรี ศิษย์เอกอาจารย์ลื่นนินแนบแก้ว ได้สายวิชาหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่า และหลวงพ่อแดงวัดฝาโถ จังหวัดสุพรรณบุรี ร่วมปลุกเสกสิงห์รุ่นนี้ด้วย ด้านล่างจะมีตอก เลข เป็นภาษาไทย วันนี้ก็พามาชม สิงห์รุ่นแรกหลวงปู่นาม วัดน้อยชมพู่ เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ